เรามาพูดคุยกันในช่วงที่สองรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพนะคะพี่ตั้มค่ะ
ครับผม
แน่นอนที่สุดอย่างที่เราบอกเมื่อกี้ค่ะเรานั่งอยู่กับคุณหมอติ๊กแล้วนะคะแพทย์หญิงปิยมาศกาญจนหัตถกิจค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอค
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ะ
คุณหมอติ๊กครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้จะถามคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องที่แบบว่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ตามนะมีคำถามเยอะมากเราชอบได้ยินคำว่าไปเลเซอร์ไปเลเซอร์ไปเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยคุณหมอจริงๆแล้วคำว่าไปเลเซอร์เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันหมายถึงคือมันเป็นองค์รวมๆของอะไรหรือเปล่าหรือมัน
ครับ อืม ครับ
อืม
แยกย่อยได้เยอะไหมคะ
ค่ะ
ครับ
นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเลเซอร์เนี่ยมันไม่ได้เพิ่งมี
ครับ
อืม
มันมีมานานแล้ว แล้วมันก็ไม่ได้ไว้ทำกับผิวหนังอย่างเดียวด้วย
อืมครับ
จริงแล้วเนี่ยเลเซอร์เนี่ยเขาไว้ในการรักษาได้ได้ได้ในในส่วนอื่นด้วย อย่างเช่นตาอย่างเงี้ยนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
คะนะเราก็ใช้เลเซอร์ในการรักษา แต่ว่าในทางผิวหนังจะได้ยินกันเยอะ
ครับ
เพราะว่าตามคลินิกตามอะไรก็จะมีกันมากมาย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะ ก็ปัจจุบันเนี่ยก็ก็มีเขาเรียกว่าเป็นวิวัฒนาการที่ทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการรักษา
ค่ะ
ให้ได้ดีขึ้นนะคะ
อืม
ก็มีการพัฒนาไปเรื่อยๆในแต่ละรุ่นในเรื่องของเพื่อที่จะตอบสนองเอ่อของอ่าความต้องการของคนในปัจจุบันนี้ให้ให้ให้มากขึ้น
อืม ค่ะ
นะคะอืม
อืม
คำว่าเลเซอร์เหมือนเป็นคำใหญ่ๆไหมคะคุณหมอแล้วมันอาจจะมีแบบ
เหมือนเป็นศัพท์เฉพาะไหมค่รับ
ใช
เหมือนสมัยก่อนเราเรียกตอนนี้เครื่องถ่ายเอกสารว่าซีร็อก
เออมันมัน
ตอนนี้ถ้าเรียกว่าเลเซอร์เนี่ยคืออุปกรณ์ในการดูแลรักษาผิวทั้งหมดไหมครับ
ใช่ก็คือเป็นเป็นคำรวมๆนั่นแหละนะคะ
อืม
ครับ
เอ่อเพราะว่าเลเซอร์ก็ก็ใช้เป็นแหล่งกำเนิดแสง
ครับ
นะคะนะแต่ว่าจะรักษาอะไรเนี่ยมันก็ต้องแยกย่อยไปอีก
อืม อ
ครับ
แยกย่อยไปอีกืว่าจะรักษาอะไรเพื่อเอ่อใช้เลเซอร์ตัวไหนรักษาอะไรอีกเรื่องหนึ่ง
ม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ครับ
วันนี้เราคุยกันเรื่องผิวโดยเฉพาะพี่ตั้มไอ้
ครับ
อืม
ปัญหาผิวเนี่ยค่ะคุณหมอมีอะไรบ้างที่ต้องใช้เลเซอร์เช่นตัวดำอย่างหนูเนี่ยต้องใช้เลเซอร์ไหม
คือตอนนี้เนี่ยเลเซอร์เนี่ยผลิตออกมาทำออกมาเนี่ยเพื่อจะตอบสนองความความต้องการของคนได้มากขึ้น
ค่ะ อืม
เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมีเอาไว้ตัดไฝตัดหูด
ครับ
อ่า
อะไรแค่นั้น
ค่ะ
นะคะถัดมาก็อาจจะมีเรื่องของจี้
ครับ
จุดรอยดำจี้กระ
ครับ
อ่าอะไรเงี้ยค่ะก็หลังจากนั้นเนี่ยถัดมาก็จะทำให้คนที่เขามีผิวค่อนข้างคล้ำขาว
อืม อืม
อืมเอาละมด
ขึ้น
เอาละพี่ตั้มมาเข้า
เข้าทางแล้ว
อานะคะ
ทาง
ครับครับอืม
อาหรือ
<laughs>
ครับ
ไม่ก็คนที่มีเอ่อปัญหาเรื่องเส้นเลือด
ครับผมครับ
เล็กๆนะคะเส้นเลือดที่อยู่บนผิวหนังเห็นเป็นเส้นๆอย่าง
ครับผม
ค่ะ
เงี้ยค่ะก็ยิงเส้นเลือดไป
ครับ
นะคะ
อืม
ยิงขน
อื
อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ
ม
มันเริ่มเป็นความสวยงามแบบ
คะตอนนี้เนี่ย
อ
ใช
เริ่มแบบเขา
่
ืม
เรียกว่า advance มากขึ้นนะ
เพราะว่าเพราะว่าเขาก็จะมีการไปไปไปดูว่าแต่ละออร์แกนแต่ละออร์แกนเนี่ยก็คือเช่นเอ่อเรื่องของเอาเรื่องของสีก่อน
ครับ ครับ
อืม
ครับ
สมมุติว่าเมลานิน
ครับ
มันจะ wavelength ที่จะดีสุดเนี่ยเขาจะดูดดูดแสงได้ในคลื่นความถี่เท่าไหร่ดีที่สุด
ครับ
อ่าเขาจะไปคิดมาเขาจะทำมา
อืม อืม
อืม
อ่า
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเขาจะทำเครื่องนี้ออกมาแล้วยิงไปที่เม็ดสีอันนั้นเพื่อให้เม็ดสีนั้นมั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 นแตกมันอะไรเนี่ยค่ะ
ครับ
อื
อืม
ทำในใน wavelength ที่ในคลื่นความถี่ที่ถูกต้องกับเม็ดสีเมลานิน
ม
ครับ
ค่ะ
หรือทำเอาไว้เพื่อรักษา รอยแดง
อืม
ครับ
รอยแดงหรือเส้นเลือด
อืม
ก็อีกจะอีกเป็นอีกคลื่นความถี่หนึ่ง
อื
นะคะคนละแบบกัน
ม คือเขาก็
อืม
อืม
จะมีคนไปคิดค้นใช่ไหมคุณหมอว่าแบบ
ใช่
เรื่องสีนะเอาแบบนี้
ต้องใช้ความถี่เท่านั้น
อาต้อง
ถ้าเป็นเรื่องนี้
เท่านี้
อาถูก
ถ้าเป็นเรื่องนี้เท่านี้เท่านี้อย่างนี้
อา
ครับ
อ่า
ใช
ครับ
เขาก็จะไปคิด่ค้นกันมา
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกว่า
ใช่
เราบอกว่าหมอจะ จะยิง จะยิงรักษากระรอย
ครับ
ค่ะ
ดำ
ครับ
ไปเอาไอ้ ไอ้สำหรับยิงรอยแดงมาสำหรับยิงเส้นเลือดมาอย่างเงี้ยมันอาจจะได้ผลไม่ค่อย
ครับ ไม่
มันก็จะ
ดีเท่าไร
เหมือนกัน
ผิดนะ
ถูกมันก็จะ
มันเลเซอร์เหมือนกันอะแต่ความถี่อะไรต่ออะไรอาจจะไม่เหมือนกันในรายละเอียด
อืม ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ให้ถูกโรคที่เราต้องการ
อืม
ครับ
รักษา
คุณหมอติ๊กครับแล้วถ้าเปรียบเทียบเราพูดถึงเลเซอร์ในการรักษาดูแลสุขภาพผิวหรือรักษา
นะคะ
ค่ะ
กระเนี่ยเปรียบเทียบกับการใช้ครีมบำรุงหรือการ
เออ
อืมอืม
รักษาด้วยใช้ยาเนี่ยจริงแล้วมันมีลักษณะแตกต่างหรือว่ามันดีหรือว่าน้อยกว่ามากน้อยกว่ายังไงครับ
ค่ะ ทีนี้เรา เราต้องกลับมาก่อนว่าเราใช้เลเซอร์เพื่ออะไร
ครับ
ค่ะ
สมมุติว่าเป็นเลเซอร์เพื่อการรักษาก็อีกแบบหนึ่งแต่
อืม
อืม
เป็นเลเซอร์เพื่อดูแลเรื่องของความงามเนี่ย
อืม
ก็จะอีกแบบหนึ่งละนะคะ การ การใช้ครีมใน ในชีวิตประจำวันเนี่ย
ค่ะ
มันเหมือน มันเหมือนเป็น <tsk> daily อ่ะ
ครับ
มันเป็นอะไรที่ควรจะ
ใช้ทุกวัน
ควรต้องดูแลอยู่แล้ว
ครับเป็น
อืม
นะคะควรถูกต้องเหมือนอาบน้ำอ่ะ
กิจวัตรประมาณนั้นครับ ครับ
เนาะนะคะ <laughs> นะ
เอาเหรอเขาอาบน้ำกันทุกวันเหรอ
ทีนี้เนี่ยแต่ว่าการใช้ทรีทเมนต์ การใช้เลเซอร์ในการรักษาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะคะ เป็นเหมือนกับตัวทำให้เห็นผลได้เร็วขึ้น
อืม
พิเศษ
อ่าเพราะอะไรเ
เป็นเป็นผู้ช่วยเสริม
ก๋วยเตี๋ยวพิเศษพิเศษเพิ่มเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
ออใช่นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนี้ยเขา
ค่ะ
เขาคิดค้นมาแล้วว่า
ครับ
อืม
จะแก้มันเนี่ยนะ อ่า เสียว่าเรื่องของกระ เรื่องของกระลึกอะไรก็ตามเนี่ย เขาจะยิงเม็ดสี
ครับ
นะคะ เขาก็คิดมาแล้วในคลื่นความถี่เท่านี้นะ ที่จะทำลายเม็ดสีได้
ค่ะ
นี้ในขณะที่เราทายาหรือทาครีม
ครับ
เม็ดสีนั้นนะกว่าจะจาง กว่าครีมหรือยาจะลงไปถึง
อืม
อืม
นะคะ กว่าเขาจะโดนทำให้อ่อนลงเนี่ยใช้เวลา
อืม
ในขณะที่เลเซอร์เนี่ยยิงปุ๊บ ปั้งปั๊บ
ถ้าเกิดจะบอกว่าเลเซอร์เป็นหลักสูตรเร่งรัดได้ไหมคุณหมอ
อืม
ก็ได้ ก็ได้
อืม
นะคะ ก็เหมือนกับว่าอาจจะรวดเร็วกว่า
ครับ
เห็นผลได้ชัดเจนกว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
ในเรื่องของอันนั้นแต่ว่า
เป็นตัวเสริม
แต่ต้องมีคำว่าแต่นะแต่ว่ามันจะมีเรื่องของเขาเรียกว่า
ครับ
complication
ครับ
คือ อ่า เขาเรียกว่าเรื่องของภาวะแทรกซ้อนนะคะ
อ๋อ
นะคะเกิดขึ้นได้หลังจาก
อืม ครับ
อืม
เลเซอร์ ไม่ใช่ว่าเลเซอร์จะมีข้อดีเสมอไป
ครับ
อืม
นะคะ
ทุกอย่างมีทั้งข้อดีข้อเสีย
มีข้อควรระวังด้วยเหมือน
ใช
ครับแต่ที่แน่ๆ
กัน่
ใช่
ไม่ใช่ใช้เลเซอร์อย่างเดียวแล้วก็ไม่ใช้ครีมบำรุงเลย
ต้องดูแลตัวเองทุกวัน
อืม
ต้องดูแล
อยู่แล้ว
ใช
ด้วยนะครั่
แต่อันนี้เหมือนตัวเสริม
บ
ใช
เพิ่มเข้ามาเป็น
่เพราะว่า
คอร์สพิเศษ
เพราะว่าการใช้เลเซอร์เนี่ยหลังทำไปแล้วนะคะเพื่อจะไม่ว่าจะเป็นเพื่อให้ดูแลตัวเองดีขึ้นยังไงก็ตามเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
คะ เอ่อ ให้ดูอ่อนเยาว์ลงเนี่ย กลับไปหมอให้ใช้ครีมบำรุงทุกคน
ครับ
กันแดดต้องใช้ทุกคน
อืม อืม
นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
คุณหมอคะเลเซอร์ผิวเนี่ยที่เมื่อกี้เราคุยกันเนี่ยถ้าเกิดเราจะแยกประเภทมันมีกี่แบบคะคุณหมอ
เอ่อ เอาแยก แยกกว้างๆดีกว่า
ค่ะ
ครับผม
กว้างๆก็มี non ablative กับ ablative
ครับ
อ่าพวกที่ทำให้เกิดแผล
อืม
และพวกที่ไม่เกิดแผล
อ่
อื
อ่า
า
ม
ง่ายๆไหม
ครับผม
อ่าพวกที่ทำให้เกิดแผลก็พวกพวก ซี โอ ทู ที่ทำเอ่อตัดไฝ
อ๋
ตัดหูด
พวกเกี่ยว
อ่
อ
กับตัดเกี่ยวกับเจาะเกี่ยวกับอะไรประมาณ
า ใช
เกิดแผลก็ไม่เกิ่ดแผลอ่ะ
อย่างนี้แหละ ครับ
อ่าง่ายๆนะคะเอ่อพวกนี้เนี่ย บางอันเนี่ยเราจะบอกว่าอุ๊ยหมอจะตัดไฝออกแต่ไม่อยากมีแผลเป็นแหมมันก็นะคะมันก็
ยากมะฮะหรือยังไงเอาสกอตเทปแปะไหมล่ะ
มันไปประเภทประเภทที่จะต้อง
อ่า
เออ
มีการมีเกิดแผลซะละครับ
ใช่อย่างเงี้ยเราก็ต้องเอ่อบอกว่าต้องใช้เลเซอร์ตัวนี้ในการเอาออกนะคะในการทำลายมันนะคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ไม่เกิดแผล
ครับผม ครับ
ซึ่ง
ครับ
อืม
ปัจจุบันนี้เนี่ยเอ่อเลเซอร์ที่ทำที่ที่ไม่เกิดแผลเนี่ยจะเป็นได้รับความนิยมมาก
ค่ะ
อื
มันไม่เจ็บเกี่ยวไหมคุณหมอ
ม
เอ่อเรื่องของก็ด้วยเรื่องของไม่เจ็บเรื่องของการดูแลแผลก็ด้วยที่
อืม
ครับ
ทำให้ได้รับความนิยมมาก
ค่ะ
ครับ
นะคะเอ่อไม่มีใครหรอกอยากจะหน้าสวยแต่ว่าต้องมีแผลก่อนอย่างเงี้ยใช่ไหมนะคะในขณะที่แบบมายิงยิงหน้าไม่มีแผลเลยไปทำงานได้เลยอย่างเงี้ยเขา
อืมใช่ครับใช่ครับ ครับ
อืม
จะชอบอย่างนี้มากกว่า
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแบ่งก็แบ่งกันสองอย่างง่ายๆ
ครับ
ค่ะ
แบบนี้นะคะ
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของรายละเอียดแต่ละตัวก็
มัน
ก็ขึ้น
ก็มีแยก
ต้องแล้วแต่
อยู่กับ
ย่อย
ประเภทไป
ถูกต้อง
ครับ
ค่ะหลักการทำงานเขาเหมือนกันไหมคะระหว่างเลเซอร์ที่ทำให้เกิดแผล
อืม
ครับ
กับเลเซอร์ที่ไม่ทำให้เกิดแผล
อืม
เอ่อไม่เหมือนกันเพราะว่าคลื่นความถี่ที่ในการยิงมาแล้วก็เขาเรียกว่าตัว
ครับ
ตัวรับ ตัวรับ chromophore ที่ในการในการรับแสงเลเซอร์ของแต่ละชนิดเนี่ยไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
อย่างตัวที่เกิดแผลเนี่ยมีความคลื่นความถี่เนี่ยที่หมื่นกว่าเลยแต่ว่าแต่ว่าเอ่อ ตัวรับเขาเป็นน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเซลล์ทุกเซลล์มีน้ำเวลายิงไปปุ๊บเนี่ยเซลล์ที่มีน้ำก็จะโดนทำลาย
ครับ
อืม
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือตัวนั้นในขณะที่เมื่อกี้หมอพูดไปเรื่องของยิงพวกเม็ดสีหรืออะไรพวกนี้พวกนี้มันไม่มีแผล
ครับ
แต่ว่า chromophore เขาที่ตัวในการรับเนี่ยก็คือเม็ดสี
ครับ
เรายิงในใน area ที่มันไม่มีเม็ดสีมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ยิงในใน area ที่มันมีเม็ดสีดำๆหรืออะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีการแตกเกิดขึ้น
อืม ครับ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเครื่องแต่ละเครื่องก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ
เป็นทั้งเทคนิคและเทคโนโลยี
ใช่ถูกต้องนะคะ
อืม
คุณหมอครับแล้วถ้าเกิดสมมติว่าผมนะหรือคนไข้หรือผู้ชมต้องการจะตัดสินใจไปทำเลเซอร์ละต้อง
อืม
มีปัจจัยอะไรในการพิจารณาบ้างครับ
อันดับแรกเลยต้องดูก่อนเราทำเลเซอร์เพื่ออะไร
อืมหรือวัตถุประสงค์ก่อนเลย
นะคะ เราเราไม่ใช่เดินเดินดุ่มๆมาหมอจะทำเลเซอร์แล้วถามว่าเราต้องการอะไรก่อน
ครับ
หนูเป็นประจำเลยอ่ะ
ครับ
เออ
อืม
เดินเข้าไปแล้วก็แบบเครียดอะทำอะไรก็ได้บนหน้าให้หน่อยนะ
นะคะ อ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวว่า
เพราะหนูชอบโปรโมชั่น
<laughs>
คือคือเราบางทีเนี่ยเราก็จะดูตัวที่บางทีคนไข้หน้าหน้าดีอยู่แล้วแค่ต้องการความกระจ่างใส
ครับ อืม
อืม
ความแบบดูรูขุมขนให้ดูเล็กลงดูหน้า
ครับ
อืม
อะไรขึ้นเนี่ยนะคะก็พวก ไอ พี แอล เป็นกลุ่มของแสง
ครับอืมครับผม
อืม
ก็ได้นะคะพวกนี้เนี่ยเขาก็จะทำยิงไปก็จะได้ผิวๆ
ครับ
นะคะไม่ได้ลงลึกอะไรมากแต่ว่าช่วยแก้ปัญหาที่ที่คนไข้ไม่ชอบเช่น
อืม
ครับ
อืม
หน้าสีไม่สม่ำเสมอ
อืม
นะคะรูขุมขนกว้าง
อืม
มีกระเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกนี้
ครับ
อืม
เนี่ย ไอ พี แอล จะได้คำตอบดีจะได้คำ
ค่ะ
อืม
ตอบดีแล้วว่าแต่ว่าถ้าเดินเข้ามาคุณมีกระลึก
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะหมออาจจะใช้เครื่องหนึ่งยิงให้
อืม
นะคะมันไม่เหมือนกัน
อืม ปัจจัยที่ต้องพิจารณาคือเพื่ออะไร
ครับ ครับ
เพื่ออะไร แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเรามี activity อะไรด้วยเพราะ
ครับ
อืม
ว่าอะไร เพราะว่าการยิงเลเซอร์เนี่ยไม่ใช่ว่าเอ่อเราไปลุยป่าลุยทะเลมา ไปเที่ยวมาปุ๊บกลับมาปุ๊บกลับมาเมื่อวานวันนี้ขอยิงเลย บางทีเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ย
เพื่อหวังให้กลับไปสวยภายในทันที
ผิวมันไม่ได้นะ
อ่าบางทีเนี่ยผิวเราโดนกระตุ้นด้วยแสงมา
อืมอ๋อ ครับครับ
อืม
เม็ดสีเขากำลังแข็งแรงอยู่ เขากำลังทำงานอยู่งั้นเนี่ยโดนเลเซอร์เข้าไปอีกรอบนึงบางทีจะเป็นรอยดำได้
อ้าวเหรอ
อ่ากลายเป็นซ้ำเติมไป
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าเอ่อ before ก่อนทำเราไปเที่ยวมาหรือเปล่า
ครับ
หลัง
ค่ะ
ครับ
ทำเรามี plan จะไปไหนไหม
ครับ
ค่ะ
ถ้าต้องไปลุยลุยอะไรเนี่ยลุยไปมาให้เสร็จแล้วค่อยทำ
อืม
ครับ
ดีกว่า
ค่ะ
นะคะ
ครับ
สภาพผิวล่ะคะคุณหมอ เช่นสมมติว่าพี่ตั้มเป็นคนแพ้ง่ายมากเลย
อืม
เลเซอร์นี่มันจะเอฟเฟกต์หรือว่ามีผลกระทบมากไหมคะ
แล้วแต่ตัว
ครับ
นะคะแล้วแต่ตัวเพราะเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยเลเซอร์เนี่ยถ้าเราเลือกได้ตัวที่เหมาะสมกับเรานะคะ แล้วก็การตั้งพลังงานการอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากมาย
ค่ะ อืม
นะคะนะ
ครับ
ค่ะหลักการดูแลผิวรวมๆพี่ตั้ม
ครับ ครับ
ทำเลเซอร์มาละ
ครับ
ดูแลผิวรวมๆนี่ยังไง คือมดไม่แน่ใจทำมาปุ๊บเนี่ยไปวิ่ง
ออกแดดได้เลยไหม
ตีกอล์ฟเลยได้ไหมอ๋อ
หรือต้องระมัดระวังและดูแลยังไงครับ
โอ้ยไม่ได้อะค่ะ เพราะว่าเลเซอร์เนี่ยมันเวลาเราทำกับเขาไปเนี่ยแต่ละครั้งไม่ว่าจะตัวไหนเนี่ยส่วนใหญ่จะมีความร้อนเกิดขึ้น
เออ ครับผม ครับ
ค่ะ
นะคะ ผิวเราได้รับความร้อนจากเลเซอร์เป็นระดับหนึ่งแหละนะคะ
อืม
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราไปลุยอย่างที่คุณตั้มบอกเนี่ยไปตีกอล์ฟเลยเนี่ย
ไม่ได้
นะคะ มันจะเกิดเป็นรอยดำ
ครับ
จากเลเซอร์ได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะหมอว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องมีสักสามวันที่ไม่โดนแดดหนักๆนะคะนะ
ครับ อย่างน้อยนะครับต้องมีช่วงพัก
อืม
เขาเรียกว่าช่วงปลอบประโลมผิวสักนิดนึงก่อน
ค่ะช่วง นิดนึงนะคะ
ค่ะ
จะไป
ไม่ให้ไม่ให้ไปทำร้ายอะไรเขามากมาย
ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าพูดถึง
นะคะ
ถ้าพูดถึงผมเกิดทำแล้วติดใจครับคุณหมอ
เออ
ทำแล้วชอบมากเลยโอ้โหหล่อขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ
โอ้ยแต่มันเป็นนะพี่ตั้มทำแล้วมัน
ทำ
เออ
ติด
บ่อยได้แค่ไหนครับ
โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเราต้องให้เวลาผิวนิดนึง
ครับ
นะคะ การทำบ่อยๆก็ไม่ใช่ว่าได้ผลดี
อืม
นะคะจะเจอผลร้ายซะมากกว่า
อืม
ครับ
นะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยห่างกันประมาณ
ค่ะ
สามถึงสี่ สัปดาห์
อื
ในการทำแต่ละครั้งในการเพื่อ
ม ครับ
rejuvenate นะคะทำให้หน้าเราดู
ครับผม
อืม
ดีขึ้น
ครับ
ค่ะ
แต่ในการยิงเม็ดสีเม็ดอะไรเนี่ยอาจจะนานกว่านั้น
ครับ
อืม
นะคะอืม
แล้วแต่แพทย์สั่งดีกว่าถูกไหมคะแพทย์จะ
ใช่ถูก
ปรึกษาแพทย์
แนะนำเนาะ
ต้อง
ได้
ถูกต้องใช่ค่ะนะ
ครับ
ค่ะคุณหมอคะอยากจะให้คุณหมอช่วยฝากคำแนะนำสำหรับคนที่อยากจะทำเลเซอร์เพื่อลดปัญหาผิว
คะ อ๋อค่ะก็นิดนึงว่าเราต้องเราต้องดูก่อนปัญหาเราคืออะไรก่อน
ค่ะ
ครับ
นะคะ แล้วก็ศึกษาให้ดีก่อน
ค่ะ
นะคะเอ่อบางครั้งเนี่ยการที่เรารู้มาระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเอ่อเรียกว่าดูแลดูแลตัวเองได้ดีขึ้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คะนะแล้วก็ฟังจากคุณหมออธิบายนิดนึงว่าทำไปแล้วมีผลดีผลเสียอย่างไร
ค่ะ
ครับ
นะคะทำกี่ครั้งจึงจะเห็นผลหรืออย่างไร
ค่ะ อืม
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ช่วยเรื่องอะไรได้บ้าง
ครับ
อืม
รวมถึงค่าใช้จ่ายด้วย
เอออันนี้จำเป็นค่ะ
อืมครับ
นะคะเพราะว่าเลเซอร์เนี่ยพวกนี้เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าการดูแลธรรมดาด้วยครีมหรือด้วยอะไรนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คะนะอืม
ครับผม
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เราจะกลับมาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ